สวัสดีนะคะ เพื่อนๆทุกคนวันนี้วไล รักษ์พรรณไม้อยู่ที่ นนท์ค่ะ วันนี้เรามานนท์กันนะคะ เราจะมาดู บอนสีในรังนี้กันที่เรา ไม่ได้มาดูได้3 เดือนแล้วค่ะ เนี่ยเข้าเดือนที่3แล้ว เราจะพาเพื่อนมาชมกันค่ะ ว่าบอนสีที่ เราได้เคยปลูกไว้ เมื่อ ประมาณ 4-5 เดือนที่ผ่านมานะคะ เราได้มาทำการ บูรณะบอนสีในรังนี้ เนื่องจากเขาทรุดโทรมเขาไม่โตนะคะ และเราก็มาได้จัดการเปลี่ยนดิน เปลี่ยนกระถางแล้ว เขาโตสวยงามมากเลยค่ะ ตอนนี้คือ มีสภาพที่ แออัดยัดเยียดกันมากนะคะ เต็มตู้แน่นไปหมดเลย ตู้นี้ตู้3 เมตรนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่เขาอยู่กันอย่างแออัดเลย เมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อ 3-4 เดือนที่ผ่านมา ซึ่งอยู่กันแบบหลอมแหลม มากๆ ทรุดโทรมมากตอนนั้น หลังจากเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางแล้ว โอ้โห ตอนนี้เขากลายเป็นแม่พันธุ์ที่ สมบูรณ์มากๆเลยค่ะ แต่ละต้นออกลูกออกกอแตกหน่อกันเยอะมาก เดี๋ยวเราจะมาทำการ ดูว่าต้นไหนเราจะแยกกระถางกันบ้างกันนะคะ ในบอนนี้ตู้นี้มีแต่ บอนที่ แรเมื่อ มีความเป็นบอนสีแรบอน rare item เมื่อ สมัย ตอนยุคเขา เริ่มบูมกันเยอะๆนะคะ ตอนนั้นซื้อมาในราคาต้นหนึ่งไม่น้อยเลยนะคะ แตะพันทั้งนั้นเลย ซึ่งมาถึงตอนนี้แล้วหลักร้อยค่ะ หลักร้อยต้นๆ ไม่เท่าไหร่เอง ซึ่ง โอ้โห ราคา ลงอย่างฮวบฮาบ น่าใจหายเหมือนกันนะคะ จากราคาหลักพัน เดี๋ยวนี้เหลือหลักร้อยต้นๆเท่านั้นเอง เพื่อนๆคะดูบอนสีต้นนี้ บอนสีต้นนี้ โอ้โห คือเขาเลี้ยงแบบหลังจากที่เราเปลี่ยนกระถางให้เขาแล้ว ก็เหมือนเขาจะไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ค่ะ เก็บเขาไว้ในรัง ซึ่งกิ่งก้านสาขา กิ่งก้าน ที่ผุที่พังแล้วเขาก็ไม่ได้เก็บนะคะ เนี่ยไม่เหมือนของเราซึ่งดูทุกวันเราจะเก็บทิ้งทุกวัน อันนี้เหมือนว่าไม่ค่อยได้ เท่าไหร่ ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ อยู่ในรังก็ปล่อยให้อยู่ในรังไปเลย <laughs> อันนี้ต้นอะไรเนี่ย นี่อันนี้ต้นนี้สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นบอนกาบนะคะ ต้นนี้เป็นบอนกาบสวยมากๆเลย ชื่อว่าเทพพิทักษ์นะคะ เทพพิทักษ์เนี่ยเราก็ยังไม่เคยเห็นเลยที่อื่นนะคะ เรายังไม่เคยเห็นนะคะ แต่ว่าเห็นที่ ของเด็กที่เขาซื้อมาเลี้ยงนะคะ นี่คือเทพพิทักษ์เป็นบอนกาบสวยงามมากๆเลยค่ะ โอ้โห เนี่ย แต่กอใหญ่มากเลย มีลูกไหมอ๋อกอนี้ เป็นต้นใหญ่สองต้นเลยนะคะ อยู่ในกอเดียวกัน คือ โอ้ แต่มีดอกไหม ยังไม่มีดอกแต่มีความสวยงามมากค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูบอนกาบมีแข้งด้วย สวยจัง นี่ค่ะ อันนี้มีชื่อว่าเทพพิทักษ์นะคะ เนี่ยตัวนี้ใบใหญ่มากๆ ใบใหญ่ต้นใหญ่โอ้ ดูนะคะ ใหญ่ขนาดไหน ใหญ่ขนาดจนได้ชื่อว่าบางใหญ่เลยแหละค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้บางใหญ่นะคะ บางใหญ่ซึ่งมีความใหญ่โตมาก ใบใหญ่มากๆ สวยงาม ตอนนั้น บางใหญ่เป็นบอนใบกลมนะคะ ตอนเรา จัดการ มาปลูกเขาตอนนั้นตอนเล็กๆ ใบกลมๆ พอโตขึ้นใบก็ยังค่อนข้างกลมอยู่ค่ะ แต่ว่ากลมใหญ่เหมือนลักษณะ เป็น โค้งๆ เหมือนลักษณะเหมือนถ้วยๆอยู่นะคะ เนี่ยแต่ใบใหญ่กว้างมากเลยค่ะ สีกัดจัด เจ็บมากเลยสีกัด สวยงามค่ะ ก้านใบ สีแดงนะคะ บางใหญ่ก้านใบแดง แข็งแรงมากค่ะ มีลูกเยอะด้วย เนี่ยเดี๋ยวเราจะจัดการแยกลูกเขานะคะ แยกหน่อ แยกได้สองต้นเลยค่ะ บางใหญ่ สวยงามสมบูรณ์มาก ตรงนี้บางใหญ่ อันนี้ล่ะคะ เดี๋ยวดูก่อนโอ้อันนี้ศิลาหุ้มทองค่ะ ศิลาหุ้มทอง สีสวยเหมือนกันนะศิลาหุ้มทองเนี่ย กัดสวยมากเลยค่ะ โอ้เขาแออัดกันมาก นี่ต้องได้เปลี่ยนกระถางแล้วล่ะค่ะ นี่น่าจะกระถาง5 นิ้ว กระถางศิลาหุ้มทองนี่5 นิ้วเขาเลยโตได้แค่นี้เอง เพื่อนๆคะนี่ศิลาหุ้มทองมาหลบอยู่ไม่ได้เจอแดดเลยเนี่ย เพื่อนๆบังหมดเลย เดี๋ยวเราจะได้ทำการเปลี่ยนกระถางให้เขาค่ะ นี่ศิลาหุ้มทองนะคะ อ๋อสวยงามค่ะ ศิลาหุ้มทอง กระถางเล็กมาก บอนในตู้นี้เขาจะลักษณะกิ่งก้านยืดยาวนะคะ เพราะว่า อยู่ใต้ร่มไม้อีกทีนึงนะคะ หลังนี้ เลี้ยงในเมืองก็แบบนี้แหละค่ะ ไม่ค่อยได้เจอแดดสักเท่าไหร่ น่าจะเจอแดดครึ่งวันค่ะ ไม่ถึงครึ่งวันจะเจอแบบแดดช่วงเที่ยงเที่ยง เพราะว่าตรงนี้ลักษณะอยู่เป็นช่อง เป็นช่องให้แดดส่องลงมา เนี่ยก็จะคงจะได้รับช่วงเที่ยงๆค่ะเพื่อนๆค่ะ แต่ก็ ถือว่าโอเคยังได้เจอแดดบ้าง อันนี้ต้นอะไรเนี่ย โอ้ นี้ก็ ป้ายไปไหนเนาะ อ๋อ อันนี้พญามนค่ะเพื่อนๆค่ะดูพญามนตอนโตเป็นแบบนี้เลยดุมากเลย นี่พญามนนะคะเพื่อนๆค่ะพญามนเราจำได้ตอนนั้น ที่เราเปลี่ยนลักษณะเขาไม่ได้เป็นออกเขียวๆอย่าง ใบไม่โอ้โหใบหนาใบแข็งแรงก้านดำเลยค่ะเพื่อนๆค่ะอันนี้คือพญามน พญามนโอ้ใบใหญ่สวยมากเลย นี่ค่ะ นี่พญามนนะคะมีลูกเยอะด้วย อ๋อลูกเยอะเเราจะทำการ แยกลูกเขาทันไหมเนาะในระยะเวลาแค่2 วัน เนี่ยเรามาอยู่กรุงเทพ2 วันเราจะมาจัดการกับบอนรังนี้ ให้เสร็จสรรพโดยการแยกลูกเขาให้เสร็จไปเลยจะทำทันไหมเดี๋ยวเราจะมาทำการแยกอันนี้สาวเชียงใหม่นะคะ สาวเชียงใหม่ เป็นกอเลยค่ะ ต้นไม่โตเขาหลบมุมอยู่ค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ยมีใบ เหล่านี้บังหมดเลยสาวเชียงใหม่เลยไม่ได้โดนแดดโดนอะไรเลยค่ะ สีก็จะออกซีดๆหน่อย สาวเชียงใหม่ตอนนั้นเราจำได้ว่าสีชมพูหวานเลย เนี่ยแต่ตอนนี้เขาหลบมุมไม่ได้เจอแดดนะคะสีเลยออกจะซีดไปหน่อยเดี๋ยวเราจะมาทำการ แยกหน่อ ต้นบอนสีก่อนนะคะแล้วเราจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆชมต่อไปว่าเราแยกได้กันกี่ต้นดีในรังบอนนี้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามค่ะสวัสดีค่ะ